คนที่เกิดราศีธนูค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 นี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 1เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่3ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ ใบที่4ค่ะ 9ไม้เท้าค่ะ ใบที่5ค่ะ Judgment ค่ะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 นี้นะคะ การเงินของคุณเข้ามาดีนะคะ บางคนมีโชคของการเสี่ยงดวงนะคะ จะได้โชคของการเสี่ยงดวงได้ทรัพย์มาในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสได้ทรัพย์สินมรดกในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ การงานของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาของการงานที่ไม่ใช่งานที่อยู่ในบริษัทนะคะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีงานที่จะต้องทำในบ้านของคุณนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะต้องมีการ work from home เกิดขึ้นนะคะทำให้จะต้องทำอะไรที่ อยากจะอยู่กับบ้านของตัวเองนะคะ แต่ในเรื่องของงานเนี่ยมันจะมีงานที่ค่อนข้างยากค่อนข้างหนักแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของตัวเนื้องานนะคะทำให้คุณนะคะรู้สึกท้อถอยนะคะท้อแท้ได้นะคะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังท้อแท้ท้อถอยอยู่นะคะ ต้องบอกว่าคุณยังมี สิ่งที่เรียกว่ากำลังใจที่อยู่ กับตัวคุณนะคะ นั่นคือ คนที่อยู่ข้างหลังคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ จะคอยหนุนคุณอยู่นะคะ คอยเป็น backup ให้คุณนะคะ แต่ใครนะคะที่ตัดขาดคนที่อยู่ข้างหลังไปเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนึงนะคะ เพราะไม่มีคนคอยให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีธนูทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ